อนก็ได้
เอาไปสวนมะพร้าวเลยสวนกล้วยเลย
สมมติว่าหัวหน้าหมวดเสนอไอเดียแบบนี้แต่ลูกหมวดไม่เอากิจกรรมนี้ไม่ไม่เหมาะอะไรเงี้ยก็ไปตัดออกก็ได้ทีหลังเราค่อยไปว่ากัน
ค่อยว่ากันตอนเออประชุมใหญ่
ครับ
เออ
เออ
คร่าวๆทีนี้คุณครูครับคุณครูเห็นโครงการสุดท้ายขอให้คุณครูดูเฉยๆนะครับเป็นโครงการเป็นแบบฟอร์มร่างครับ ครับอาจารย์จับชุดหนึ่งครับเขียนว่าโครงการ
อ๋อโครงการได้
จะมีไหม โครงการมีโครงการคุณครูดูนะ โครงการแล้วดดดคุณครู เดี๋ยวข้ามโครงการตัวกิจกรรมผมให้ท่านทุกฝ่ายทุกหมวดเขียนกิจกรรมเพราะฉะนั้นท่านต้องเขียนกิจกรรมเช่นกิจกรรมข้าวค่ายพุทธบุตร งานกิจกรรมพัฒนางานสารสนเทศ กิจกรรมพัฒนางานระบบประกัน กิจกรรม Walk Rally ท่านจะต้องเขียนรูปของกิจกรรมส่วนโครงการให้ไปดูเมื่อเล่มเมื่อสักครู่สิบห้าหน้าเอาหัวมาใส่เหมือนอาจารย์นะเนาะที่เมื่อกี้ผมทำเรียงไว้ซ้ายมือท่านต้องเอาหัวมาใส่ตาม pattern ตัวนี้ผู้ในการให้โครงการไว้บนกิจกรรมเอาเป็นรูปของมัน โอเคนะครับแล้วท่านก็ไปเขียนสั่งลูกน้องท่านช่วยพิมพ์เหมือนของปีที่แล้วเขียนให้ละเอียดแต่ว่าเงินเอาตามจริงแต่ว่ายังไม่ต้องส่งให้ไปเขียนคร่าวๆไว้คอยเดี๋ยวจะนัดพูดคุยกันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะแล้วค่อยเก็บตอนนั้น
แล้วนะ
อาจารย์งงไหมครับ
ไม่งงแต่ว่าอันเนี้ยต้องรอเพื่อที่จะ
ทุกฝ่ายทุกหมวด
เออ
พูดแต่กลุ่มสาระก็ต้องไปคุยกัน
ถูก
ใช่
ก่อน
ต้องครับชัดเจนครับ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องรีบเอาอันนั้น
อันนี้ไม่ต้องรีบเอาเดี๋ยวจะนัดอาทิตย์หน้าประมาณอาทิตย์หน้าจะ
ให้ดูเฉย
ได้ได้
อืมให้
ท่านไปคุยกันก่อน
เอ้ยทำคะแนนเสร็จก่อนเถอะ
โอเคครับ
อันหนึ่งมาเสียเลย
มีทีละอัน
จะได้หนึ่งลง
อ่าครับผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับท่านอามามา
เดี๋ยว พอ
พรุ่งนี้อะไรนะ
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ประชุม
ตรงนี้แค่นี้
กิจกรรม
ต้องให้ได้อะไรบ้างหนึ่ง
กิจกรรม
ขอกิจกรรม
หนึ่งอันนี้เนาะ
ครับ
การงบประมาณคนรับผิดชอบ
กิจกรรมเงิน
อ่าครับ
จัดการ
ทีนี้ไอ้ที่ว่าคุณครูว่าหนังสืออะไรหนังสือ
หนังสือ
ส่งไปแล้ว
พรุ่งนี้พิจารณาหนังสือครับ
เพราะว่าป้าป้าไปแล้วป้าไป
เขาจัดการแล้วน่าจะ
ไม่รู้ป้าเขาส่งหรือยังน่าจะส่งแล้วถ้าไม่ส่งกระทบไปออกเพราะพรุ่งนี้ต้องขออนุญาตเงินเป็นล้านๆน่าจะออกแล้วมั้งคนน่าไม่จะฝั่ง
มานั่งดูจัดการ
ไม่ที่ว่า
ส่งแล้ว
อ่างบ
เคยไปคุยกันแล้ว
งบประมาณเนี่ยเขียนทุกปีหรือเขียนเฉพาะปีห้าแปด
เขียนทุกปีครับ ท่านกระทบเท่าเท่ากันก็ได้ทุกปีก็ได้
ลายลายยาวไว้ก่อน
เดี๋ยวผมก็จะปรับกระทบยอดใหญ่ทั้งหมดเงินทั้งหมดมีสมมติมียี่สิบล้านผมก็ต้องเกลี่ยของท่าน แต่ผมยังไม่เอาชัดเจนผมจะดูทิศทางในการเขียนแผนของปีปีห้าแปดเป็นหลักก่อนผมก็มาใส่ล้อเอาทีหลัง ให้เป็นทิศทางที่ใกล้เคียงที่สุดหลักการพิจารณา
แล้วสมมติว่ากิจกิจกรรมนี้ทำถึงแค่ปีห้าแปดก็เขียนแค่ปีห้าแปดนะ
ถูกต้องห้าเก้าก็ไม่ต้องขีดขีดแดดครับอย่างนี้เป็นต้น คุณครูวันวันพรุ่งนี้อ่าผมจะบอกสัปดาห์นี้ก่อนวันพรุ่งนี้นะครับก็ ประชุมส่วนวันพฤหัส พฤหัสวันที่อะไรอาจารย์
ยี่สิบ
ยี่หกยี่สิบ
ยี่สิบหก เอ่อยี่สิบหกก็ไม่มีอะไรครับ ก็สอบไปภาคเหมือนเดิมยี่สิบเจ็ดก็
ไม่มี
ยี่สิบเจ็ดถ้า คุณครูครับ
ไม่ชัดเจน
ถ้ายี่สิบเจ็ดผมอยากจะประชุม
ไม่ไป
ฝ่าย เฉพาะฝ่าย ฝ่ายวิชาการเพื่อพูดคุยเรื่องแผนของวิชาการ คุณครูพอว่างไหมเนาะพอได้เนาะครับ หายเหนื่อยวันหนึ่ง
ผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่
ยี่สิบเจ็ด
เลยไม่ให้ตรวจข้อสอบเลย
ยี่สิบเจ็ดมันสอบไปภาคอีกวันหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ครับ พอคุยงานระดับกลุ่มสาระระดับมันมันคุยง่ายแต่คุยระดับ
โอ้ อะไรยี่สิบเจ็ดเขตมานิเทศ
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ครับ อันนั้นยี่สิบเจ็ดเดือนหน้า
โอ้ย
ยี่สิบเจ็ดกุมภายี่สิบเจ็ดมีนาครับคนละปี
ยี่สิบเจ็ดมีนาเออเออโอเค
ผมขอท่านรองรองนชาอยู่ไหมครับ
โอ้ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้
วันยี่สิบเจ็ด
ลองเข้าไปรับภาระรับแขกให้สสไง
โอ้
โอเค
ผมกับไปแล้ว
งั้นผมขอเลื่อนมาก่อนเนาะ
เอ่อหนุ่ยเขาต้องไปรับแขกใส่สูทต้อนรับสส
พรุ่งนี้บอกครูเขาด้วยประชุมพรุ่งนี้
ผมผมไม่เกี่ยววิชาการไม่เกี่ยว
รองนชาวันพฤหัสอยู่ไหมครับ เอาขอฝ่ายวิชาการคือเรื่องของเรื่องครับ พอทำแผนของฝ่ายวิชาการน่ะผมอยากได้เห็นเห็นมติมติร่วมกัน ไม่อยากให้นั่งทำเฉพาะงานเช่น ผมดูแลระบบนิทรรศการโรงเรียน ผมก็อยากมาคุยว่าเอาไหมเงินจะได้ผมจะวางแผนล็อตของผมไว้ก่อน เช่นนิเทศบิ๊กไฟเราจะเอากันไหม ถ้าเอาก็คุยเป็น step เดียวกันเป็นเป็นวิชาการ เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วจะเข้า
ต้องรีบขนาดนั้นเลย
ผมไม่มีเวลาคุยนะ ท่านจะมีเฉพาะต่อไปสอบแล้วก็ทำอื่นๆจีปาถะเฉพาะฝ่ายวิชาการ ขอสักนิดหนึ่ง นะครับ เอาผม
นั่นไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่
เอาขอครับลองแค่นี้
ครับ ท่านรองมีอะไรเสริมไหมครับ
เราปกครองเราเนี่ยลองทำเนี่ย
ครับ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะคุยกับกรรมการสถานศึกษานะครับ กรรมการสถานศึกษาเขาก็ให้นโยบายมาในตอนสวอตอะไรพอสมควรแล้วแหละนะครับ ทิศทางก็มันจะไม่หนีไปจากนโยบายของ
มันเก็บบัตรเหลือง
กระทรวงของสพทนะครับทิศทางก็จะไม่หนีไปจากนี้
จะให้พวกทำสว
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการปรับอะไรบ้างก็คงจะ
ตาม
นิดหน่อยนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี้ก็จบณวันนี้ ส่วนทีมงานจะไปปรับอะไรก็ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานฝ่ายแผนฝ่ายฝ่ายฝ่ายวิชาการนะครับ จะดำเนินการต่อนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ เหนื่อยกันมาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ขออนุญาตปิดประชุมครับ